เห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วก็มาแปลบทหน้าตัวนี้จบไปแล้วนะเห็นไหมตัดเอาเอาแค่หัวกับท้ายตัดตรงกลางออกไปเห็นไหมเอาหัวกับท้ายมาดึงมารวมกัน
จิตที่อาศัยจักขุ วัตถุ
เออเดี๋ยวก็ เอานี่นะครับ เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ <laughs> ให้ตัวเลขให้ อาจารย์ภูวิญญาณแปลว่าอะไรนะครับถ้าเราจะดูแปลมาจากบาลีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งจิตออกมาจากวิญญาณ ที่อาศัยปฏิจจจักขุนจักนี่เป็น การคำแปลที่สาม แล้วก็มหารูเปเป็นคำแปลที่สี่แล้วก็อุปัจจติเป็นคำแปลที่ห้า ใส่ตัวเลขใส่เครื่องหมายไหม
จิตที่อาศัย
จักขุวัตถุ
จักขุวัตถุ
แล้วก็เอามาเชื่อมกับคำว่ารูป ตากับรูปประกอบกระทบกันมันต้องมีอะไรครับเกิดขึ้นการ เห็นใช่ไหมใช้กิริยาคำว่าเห็นเข้ามาเห็นรูปารมณ์แต่เป็นผลของอกุศลหนุนคำว่าที่ไม่ดีเข้าไปด้วย ที่อาศัยจักขุวัตถุ เห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดีแล้วก็ตัวสุดท้ายเกิดขึ้นอุปัชติแปลว่าเกิดขึ้น ไม่งั้นก็จำไอ้คำบาลีเฉพาะคำจักขุวิญญาณนี่จะแปลยาวๆเลยท่องเอาเลยก็ได้ถ้าไม่ดูตรงนี้นะ จิตที่อาศัยเดี๋ยวหายไปนะที่อาศัยอยู่ไหนไม่รู้เห็นไหมมันไม่มี มันสองสี่ห้ามันหายไป
สองสี่
เอาสามกับหนึ่งมารวมกัน อันนี้ก็เรียกว่าลบบทตรงกลางออกไปเอาหัวท้ายมารวมกันมัชเชโลปีคือ มัชเชโลปีสมาสมาที่มีการลบบทตรงกลางออกนะครับแต่เมื่อลบออกไปแล้วความหมายยังอยู่นะเวลาแปลมาจากภูวิญญาณังความหมายของสองสี่ห้ายังอยู่เอามาแปลเข้า
เป็นวิธีการเข้าสมาธิ
การเข้าสมาธิการสร้างคำ การสร้างคำ
การสร้างคำ โดยการตัดทอน
เขาเรียกว่าสมาธิแบบนี้ก็คือเรียกว่าลบบทกลางออก ลบบทกลางสองสี่ห้าสมาธิที่มีการลบบทกลางออก
หรือหัวกระดาษ
ปกติสมาธิมันก็ ก็เอามาต่อกันเลยแปลจากบทหลังมาหาบทหน้าอันนี้ได้เลยแต่ถ้ามันมีหลายบทอย่างเงี้ยมีตั้งห้าบท ก็เอา ลบตรงกลางออกเอาหัวกับท้ายมารวมกันแต่ความหมายเหมือนเดิมนี่แบบนี้ก็มี
ไอ้อย่างคำแรกที่ที่ตัดออกอีกนะ
ตัวไหนครับ
จักขุเนี่ยค่ะจักขุจักเนี่ย
เป็นสมาส
ไม่ไม่ตัวตัวอันที่สามเนี่ยค่ะที่ตัดขุ
เลขสาม
ตัดออกอีกใช่ไหมคะ
ลบวิภัตเมื่อเข้าเมื่อนำศัพท์แต่ละคำมารวมกันก็ลบวิภัตของเขา ลบวิภัตตัวนี้มันจะเป็น จักขุงจักจักขุงจักมีนี่ก็เห็นลบวิภัตตัวนี้เป็นทุติยาวิภัตอังทุติยาลบอังทุติยาออกไป แล้วก็ตัวหลังก็ลบออกมาเอามารวมกันแล้วเป็นคำใหม่แล้วก็ไปขยายบทไหนขยายคำว่าจิตเขาก็ลงอังไปอย่างเงี้ยนะ เออเขาเรียกว่าลบวิภัต วิภัตก็คือตัวที่ทำหน้าที่จำแนกศัพท์หรือบทนั้นๆว่าจะให้เป็นไปคือทำหน้าที่อะไรในประโยค วิภัตแปลว่าจำแนกหรือแจกศัพท์ให้มีหน้าที่ต่างๆในประโยคประโยคนี้เราต้องการประสงค์ให้ศัพท์นี้ทำหน้าที่นี้เนี่ย ตาตัวนี้ทำหน้าที่เป็น กรรมเป็นบทกรรม คือถูกเห็น ถูกอาศัยในที่นี้ถูกเห็นถูกกระทำถูกกิริยา
ดูว่ามันทำหน้าที่อะไรในประโยชน์
ใช่แต่แต่ถ้าบางทีก็ เป็นประธานเป็นขัดทานบางทีก็เป็นกรรมตัวนี้จะเป็นกรรมบางทีเป็น กรณะใช้เป็นเครื่องมือ เราเห็นสามารถเห็นรูปด้วยตาอย่างเงี้ยใช้เป็นเครื่องมือได้เห็นไหมแล้วแต่ว่ามันจะลงวิภัตไหนถ้าอยากให้เป็นตามก็ลงอังทุติยาเป็นจักขุงจักแต่เรามา ทำการทางไวยากรณ์ก็จะเป็นจักจักขุงจักคำแปลยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าจะทำหน้าที่เป็น ผู้รับมอบเห็นไหมประสงค์จะให้ใครหรือจะให้เขาตรงนี้ก็ลงจตุถีทำหน้าที่เป็นสัมปทานะรับมอบเหมือนกับจะถวายทานให้พระเห็นไหมถวายทานแก่พระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์เป็นผู้รับทานเห็นไหมก็ต้องเอาพระสงฆ์มาลงจตุถีวิภัตเป็นผู้รับมอบ <laughs> นี่วิภัตจะเป็นตัวแรกศัพท์พระสงฆ์ไปใช้ในความหมายเป็นประธานเป็นผู้เป็นประธานคือเป็นผู้สวดเองเป็นผู้ฉันเองเป็นผู้รับบิณฑบาตเองก็ลงปฐมาวิภัตอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของวิภัตเรื่องไวยากรณ์ครับเราไปเรียนบาลีเพิ่มเอาเองนะ สนสนใจก็ไปเรียนเพิ่มอันนี้เป็นเรื่องของบาลี <laughs> จักขุวิญญาณัง แปลจากบทหลังมาหาบทหน้าแล้วมาแปลอุเบกขาสหคตังอีกทีอ่ามาลองแปลดูนะครับ อุเบกขาสหคตังจักขุวิญญาณังตัวนี้ให้แปลอย่างนี้ จิตที่อาศัยจักขุวัตถุ เห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นหมดแล้วนะ พร้อมด้วยความเฉยเฉย เห็นไหมเหมื ในหนังสือไหม ไม่เหมือนก็แล้วแต่ คู่กับการรูปใช้สำนวนใช้กิริยาว่าเห็นใช่ไหมตาคู่กับรูปก็จะใช้กิริยาว่าเห็น
เห็น
หูคู่กันกับเสียงใช้กิริยาว่า
ได้
ฟัง
ฟัง
ได้ยิน
ฟัง
ฟังหรือได้ยินได้ยิน
ฟัง
ในที่นี้แปลว่าเอาใช้ว่าได้ยินนะหูอ่าได้ยินเสียงเสียงแบบไหนถ้าเป็นผลของตอนนี้เรียนเป็นผลของอกุศลผลที่ไม่ดีนะได้ยินเสียงที่ไม่ดีหนุนเข้าไปหนุนเข้าไปนะครับ จมูกคู่กันกับกลิ่นอ่า
กลิ่น
กลิ่น
ใช้กิริยาว่า รู้กลิ่นหรือได้กลิ่นได้กลิ่นที่ไม่ดีเห็นไหมลิ้นคู่กันกับ
ได้กลิ่น รส
รสรสอ่ะรู้รสที่ไม่ดีหนุนเข้าไปเห็นไหมคู่กันเลยกายคู่กันกับ
รส รสรส สัมผัส
อ่า
รู้สึก
รู้สึก
สภาวะ อ่า เขาเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์บาลีท่านเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์
โกรธ
สภาวะกฎของผัดโผฏฐัพพารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์คือสภาวะที่
โทสะ
เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง สภาวะที่มากระทบทางกายกายมันจะมากระทบกายหรือกายกายมันจะไปสัมผัสกับโผฏฐัพพารมณ์โผฏฐัพพารมณ์คือสภาวะที่มากระทบกับทางกายก็คือสภาวะที่มีลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ยอะไรที่มันมากระทบทางกายจะมีสภาวะแบบเนี้ย มันจะไม่มีกลิ่นมากระทบกายหรอกมันคนละสภาวะมันเข้าผิดทาง <laughs> กลิ่นเข้ามาก็ต้องเข้าจมูกใช่ไหมอ่าเสียงเข้ามามันก็กายมันก็ไม่รู้ไม่ได้มันต้องเข้าทางหูอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ยอะไรอะลมพัดมารู้สึกว่ามันตึงๆหรือมันเย็นๆอย่างเงี้ยสภาวะนี้มากระทบทางกายแล้วต้องใช้อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางกายก็เป็นโผฏฐัพพารมณ์หนังสือใช้โผฏฐัพพารมณ์ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละสภาวะที่เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงโผฏฐัพพารมณ์ไม่แปลว่า สภาวะของปฐวี เตโชวายโยสามอย่าง
ลม
ถ้าปฐวีก็แข็งเย็นแข็งหรืออ่อน เห็นไหมถ้าถ้าเป็นเตโชเย็นกับร้อนถ้าวายโยหย่อนกับตึง ไหม มีมีสองมีสามแบบนี้นะปฐวีเตโชวายโยเขาเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์สามแบบนี้เรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์ มันก็คือสภาวะของปฐวีเตโชวายโยนั่นแหละก็คืออะไรเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่มากระทบทางกาย เพราะฉะนั้นกายคู่กับโผฏฐัพพารมณ์ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดแบบภาษาบาลีนะครับไม่ได้แปลออกเป็นภาษาไทยนะจักขุคู่กับรูปารมณ์โสตคู่กับสัทธารมณ์ฆานะคู่กับคันธารมณ์ชิวหาคู่กับรสารมณ์กายะคู่กับโผฏฐัพพารมณ์ จักขุคู่กับรูปารมณ์รูปารมณ์คือ
รูป
สีต่างๆในข้อหนึ่งกับข้อห้าเท่านั้นครับที่ท่านจะแปลทับศัพท์สอง สาม สี่นะครับตรงกลางท่านแปลออกศัพท์ไม่ได้แปลครับ จักขุเห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดีเห็นไหมนี่คือทับศัพท์รูปารมณ์ทับศัพท์ แต่รูปารมณ์คืออะไรคือสีนะครับสี ที่เราเห็นเป็นสีสีคือรูปารมณ์ แต่โสตะคู่กันกับสัทธารมณ์แต่เราไม่ได้บอกว่าอ่า อ่าโสตปาสาโสตวัตถุอ่าได้ได้ยินหรือว่าได้ยินบทสัทธารมณ์ที่ไม่ดีท่านไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นท่านแปลสัทธารมณ์เป็นว่าเสียงอันนี้ท่านแปลออกศัพท์นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับห้าเท่านั้นที่ทับศัพท์ สำหรับอารมณ์ที่จะมากระทบทางประสาททั้งสองข้อหนึ่งกับข้อสองสามห้านี่นะส่วนสองสามสี่ อารมณ์แปล ออกศัพท์แปลความหมายศัพท์ไม่ได้แปลทับศัพท์ ทับศัพท์ยังไงวะมันรูปมาเนี่ยก็ทับอย่างนั้นเอามาทั้งยวงทั้งรุ่นมาเลยนะไม่เปลี่ยนแต่ถ้าแปลออกศัพท์ก็คือแปลสภาพรายละเอียดมันหมายถึงอะไรเนี่ย <laughs> พอเข้าใจหรือเปล่า
พอเข้าใจ
ก็นั่นแหละสินะ โสตวิญญาณังแปลว่า
จิตที่อาศัยโสตวัตถุ ได้ยินเสียงที่ไม่ดีเกิดขึ้น
พร้อม
ด้วย
ความ
เฉยเฉย
เห็นไหมมันจะเป็นอย่างคู่กันไหมเนี่ยหนึ่งถึงห้ามันจะเหมือนกันหมดเลย จะเขียนคำแปลไว้ให้เอาไหม เราไม่อยากแปลวงเล็บเราจะจำเอาตัวนี้ก็ได้หรือจะจะจะขยายตามวงเล็บก็ได้ครับ มีมติให้สำหรับผู้เป็นติขากับมันทะ ติขาบุคคลก็คือพูดแค่หัวข้อก็รู้เลยแปลยังไงแต่ถ้ามันทะพูดหัวข้อไม่เข้าใจต้องขยายนะครับขยาย มันทะบุคคลกับติขะบุคคลติขะแปลว่าผู้มีความเฉียบแหลมแล้วนะคือเก่ง แต่มันทะนี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ จะบอกว่าปัญญาอ่อนก็กระไร <laughs> มหาตัณหขยสูตร หาคนอ่านดูนะครับ กายวิญญาณัง ที่เป็นโดยตรงของสัมปติชนะจิตตังกับสันติรณจิตตัง ก็แต่งเทียบเอาจากตัวนี้นะครับอันนี้เป็นมติของอาจารย์เองครับอย่าถือเอาเป็นจริงเป็นจังครับ ก็แต่งตามบาลีท่านท่านแปลออกไว้ให้ก็เรายังไม่หาหลักฐานบาลีชัดๆยังไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็ ใช้วิธีวิธีมจรของอาจารย์
ว่าจนรอด
อุเปกขาสหคาตังสัมปติชนะจิตตังสัมปติชนะแปลว่ารับนะครับรับเอา รับเอาหมายความว่าให้ปรารถนาปรารถนาอารมณ์คือคือรับเอามารับเอามาครับไม่มีการที่จะปฏิเสธ ส่งมารับเอาแล้วก็ส่งต่อรับเอารับมาแล้วก็ส่งต่อรับมาแล้วก็ส่งต่อหน้าที่ของจิตดวงที่หกจะมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งชื่อตามหน้าที่ของมันมันไอ้ทำหน้าที่รับ ก็เรียกว่าสัมปติชนะแปลว่ารับนะครับ รับด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อหกนี้แปลว่าอะไรครับเนี่ย จิตที่รับปัญจารมณ์ที่
ไม่ดี
ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมพร้อมด้วยความเฉยเฉย รับปัญจารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น มันก็เขียนเป็น ปัญจารมณ์ ปัญจา รัมมะ นัง มีแค่เจ็ดกับหกกับเจ็ดเท่านั้นนะครับที่ ยังหาหลักฐานบาลี มาแสดงไม่ได้ท่านแสดงแค่หนึ่งถึงห้าในมหาตัณหขยสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เทียบเอาแต่งแต่งเทียบเอา เพื่อที่จะใช้เรียน ในเนื้อหาหลักสูตรของเราให้มัน สัมพันธ์กับหลักสูตรของเราก็แต่งนะครับอันนี้คือเป็นบาลีตานังปัญจรังมนายตนังมโน หาทยังมโนวิญญาณังพวกเนี้ยเป็นคำที่ใช้แทนกันแปลว่าจิตแปลว่าใจเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงชื่อของจิตไว้ประมาณสิบชื่อ จำไม่ได้หมดก็พูดได้แค่นั้นแหละ ปัญจารัมมนังสันติระนิตวาอุปัชติจิตตัง
ปัญจ มานะ
อารมณ์นะครับที่มาที่กุศลตัวนี้รับมาเป็นอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ปานกลางนะครับอารมณ์มันจะมีสองแบบนะอารมณ์ คือรูปาสัทธาคันธรสาโพธพาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบที่ดีปานกลางกับแบบที่ดียิ่ง ครับแบบที่ดียิ่งนะครับดีมากนั่นแหละดียิ่ง ยิ่งกับมากเดียวเลย
ดีดี
<laughs> ก็สำนวนเดียวกันนะครับดีมากมากมากดีมากมากคือดียิ่งยิ่งดี ตอนนี้ท่านจะใช้ชื่อบาลีว่าอิทธารมณ์ ส่วนตัวนี้จะชื่อว่าอติอิทธารมณ์ อิทธารมณ์ก็คืออารมณ์ที่น่าปรารถนานะครับ
ใช่มาก
อติอิทธารมณ์ก็คืออารมณ์ที่ไม่ได้อารมณ์ที่ปรารถนาปรารถนาอย่างยิ่งอย่างมากมีอติเข้าไป เป็นอติเป็นอิทธาที่ไม่ธรรมดาเป็นอติที่อติเป็นอิทธาที่อติ
แล้วแล้วมีดีแล้วมีดีเยี่ยมไหมคะ
ก็นี่ตัวนี้เลยดีเยี่ยมดียิ่งดีมากดีมากมากดีมากก็ตัวนี้แหละ
อันเจ็ด ของดี
สรุปก็ดี
ดีสุด
แต่ถ้าเป็นอกุศลนะครับ อนิจฉะนะครับทีนี้อารมณ์อารมณ์ดีนะครับฝ่ายดีนะเนี่ย ฝ่ายดี แต่ถ้าอารมณ์ฝ่ายไม่ดี ถ้าไม่ดีจะมีชื่อบาลีว่า อนิฏฐารมณ์ อนิฏฐารมณ์แปลว่าอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา จะมีอติอนิฏฐารมณ์หรืออนิฏฐารมณ์อ่าอ่าธรรมดานะครับก็ ถือว่าเป็นอารมณ์ไม่ดีเห็นไหมจะดีแบบจะไม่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 ว่าจะดีแบบไม่ดีกับไม่ดีมากมันก็คือไม่ดีใช่ไหมก็จะไม่มีความต่าง เวทนาก็เป็นอุเบกขาเหมือนเดิมสำหรับอ่า อกุศลนะครับอารมณ์ที่ไม่ดีอนิฏฐารมณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอนิฏฐารมณ์ธรรมดาหรืออติอนิฏฐารมณ์ก็ยังอุเบกขาได้เจ็ดดวงเหมือนเดิมแต่พอเป็นกุศลนี่มีความพิเศษนะ กุศลจะมีอารมณ์ที่ดีนะครับ ดีก็จะดีธรรมดากับดียิ่งใช่ไหมดีธรรมดาคือ
ปิดทาง
อิทธารมณ์ดียิ่งคืออาติอิทธารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอารมณ์ดีธรรมดารับรูปาสทาคันธรสาโพธาภาที่เป็นธรรมดาเป็นอิทธารมณ์ธรรมดา เวทนาที่เกิดกับจิตดวงนั้นจะเป็นอุเบกขา หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงเจ็ด จะเป็นอุเบกขานะครับแต่ถ้าอารมณ์นั้นดียิ่งนะครับไม่เป็นอุเบกขานะครับจากข้อหกข้ามมาเป็นข้อแปดเลยจะเป็น
โสมนัสเลย
โสมนัสเลยนะครับเห็นไหมถ้าเป็นอาติอิทธารมณ์จะเป็นหกแล้วก็แปดนะถ้าเป็นอิทธารมณ์ธรรมดาหกแล้วก็เจ็ด
อ๋อ
นี่คือกุศลนะเพราะฉะนั้นกุศลมันเลยมีอย่างเงี้ยไม่เจ็ดก็แปด มันมีอย่างเงี้ยเหมือนที่ที่เราไปหาเลือก ซื้อของเห็นไหม เงินเท่ากันแต่ไปซื้อของเหมือนกันแต่คุณภาพสินค้าที่ได้มา
ได้เหมือนกัน
แตกต่างกันแล้วก็ทำให้อารมณ์เรา ชอบไม่ชอบต่างกันด้วยเห็นไหม ถ้าอารมณ์ที่ซื้อมาเนี่ยมันมีรอยร้าวเอาทั้งที่ว่าเป็นสินค้าราคาก็ซื้อไปเท่ากันเงินก็จ่ายเท่ากันแต่รอยร้าวมันก็เป็นดีปานกลางใช่ไหมได้มาก็ถือว่าดีใจแต่มันก็ เป็นหกแล้วก็เจ็ด แต่ถ้ามันแบบโอ้ไม่เกี่ยมเอี่ยมอ่องใช้โอ้ perfect ยอดเยี่ยมเห็นไหมก็จะเป็นข้อหกแล้วก็แปดเนี่ย หรือยังไงเดินไปดู เพราะคำว่าพร้อมด้วยความเฉยมาเป็นพร้อมด้วยความดีใจสองตัวนี้แปลเหมือนกันแปลเหมือนกัน น่าจะเป็นสีเขียวตัวนี้นะแต่ก็เขียนไปแล้ว อ้าวเพราะฉะนั้น ดีเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยโอ้เราก็มาถึงตรงนี้ ห้าทุกขาสหคตังหรือสุขาสหคตังพูดอย่างนี้นะกายวิญญาณัง จิตที่อาศัยกายวัตถุ รู้สึกผัสสะโผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้น พร้อมด้วยความทุกข์กายหรือพร้อมด้วยความทุกข์ จากสุขกายเออพูดอย่างนี้เลย ได้ไหมทีนี้พูดแบบ two in one เลยนี่ คือแต่คือเอาตัวนี้กับตัวนี้รวมกัน หรือมันยากเกินไปไหม
ไม่
ไม่ยากเนาะ นี่ก็เหมือนเดิมครับ อุเบกขาสหคตังสัมปฏิชนะจิตตัง จิตที่ รับปัญญารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉย เจอุเบกขาสหคตังสันติรณจิตตังจิตที่ไต่สวนปัญญารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยแต่พอเป็นข้อแปดตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วมาเป็นของตัวนี้แล้วทีนี้ แปดก็แปดปกติเลยไม่มีที่ไม่ดีแล้วมีแต่ที่ดีอย่างเดียว
โสม
โสมนัสสะสหคตังสันติรณจิตตัง จิตที่ไต่สวนปัญจารมณ์ที่ดีเกิดขึ้น
พร้อม
พร้อมด้วยความดีใจแต่ว่าแปดมันเป็นของตัวนี้อย่างเดียวไม่ตัวนี้ไม่มีแปด
ที่ได้ยิน
อ่า ก็ไปแค่นั้นแหละครับ อ่าไม่ได้เราก็นับไปพร้อมๆกันเอา พร้อมๆกันเลยชี้ให้ถูกแล้วกัน เอารวมกัน อากุศลวิปากจิตเจ็ดหรืออาเหตุกากุศลวิปากจิตแปดหนึ่ง
อุเบกขาสหคตังจักขุวิญญาณัง
หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งจิตสองที่อาศัยสามจักขุวัตถุสี่ที่ไม่ดีหรือดีห้าเกิดขึ้น ไหนได้อย่างนี้แหละ
พร้อมด้วย
ความเฉยเฉย
ข้อสอง
อุเบกขาสหคตังโสตวิญญาณังจิต
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจิตสองที่อาศัยสามโสตวัตถุสี่ได้ยินเสียงที่ดีหรือไม่ดีห้าเกิดขึ้น
พร้อม
พร้อมด้วยความเฉยเฉย
สามอุเบกขาสหคตังฆานะวิญญาณัง
หนึ่งจิตสอ งที่อาศัยบอกว่าเอาที่มาก่อนใครเอาที่ไม่ชี้นี่นะ
โน้ไม่ใช่
ก็ได้ยินเสียงไม่ชี้แล้วเราเอาที่มาก่อนไงเอาใหม่ดิหนึ่งจิตสองที่อาศัยเออสาม
ภานะวัตถุ
คนเคยเห็นแล้วก็ถูกจ้องจับผิดอยู่แล้ว
ภานะวัตถุแล้วตอบคะ
ภานะวัตถุ
ได้
ได้กลิ่น
สี่สี่ใส่ตัวเลขอ่านเฉพาะตัวเลขสี่ได้กลิ่นที่ดีหรือที่ไม่ดีหรือดีห้าเกิดขึ้นบอกเลขด้วย
ด้วยความเฉยเฉย
เฉย
ใหม่ๆหน้าอย่าทิ้งตัวเลขใหม่ๆอย่าทิ้งตัวเลข
อุเบก
อุเบกขาสหคตัง
ชิวหาวิญญาณัง
หนึ่งจิตสองที่อาศัยสามชิวหาวัตถุสี่รู้รสที่ไม่ดีหรือดีห้าเกิดขึ้น
พร้อม
พร้อม
ด้วยความ
เฉยเฉย
หรือว่าจะหกใส่ ไม่มีละ
ห้า
ทุกขาสหคตังหรือ
หรือ
สุขาสหคตัง
กายวิญญาณัง
หนึ่งจิตสองที่อาศัยสามกายวัตถุสี่รู้สึกโผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีห้าเกิดขึ้น
พร้
พร้อมด้วยความทุกข์กายหรือพร้อมด้วยความสุขกาย
สุขกาย
เออมันต้องขอใกล้ขอความสิ
เอา
ทุกพร้อมด้วยความทุกข์กาย
เอาทุกข์ก่อนเอาทุกข์ก่อนเพราะว่าเรียงลำดับไง
พร้อมด้วย
พร้อมด้วยความทุกข์กายหรือ
พร้อมด้วยความ
สุขกาย เออ
หก
ว่าไปนะ
ขาสหคตังสัมปติชนะติตังหนึ่ง
หนึ่งจิตสองที่รับสามปัญจารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีสี่
เกิด
เกิดขึ้นมันยังไม่จบเลยยังไม่ได้บอกเลขสี่เลขสี่เลขสี่แล้วเอาใหม่ที่เอาแก้ใหม่หนึ่งจิตสองที่รับสามปัญจารมณ์ที่ดีหรือไม่ที่ไม่ดีหรือดีสี่เกิดขึ้น
พร้อมด้วยความเฉยเฉย
เจ็ด
เจ็ด
อุเบกขาสหคตัง
สันติ
รณจิตตัง
หนึ่งจิตสองที่ไต่สวนสามปัญจารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีสี่เกิดขึ้น
พร้อมด้วยคว
เฉยเฉย
ข้อแปดก็เหมือนกัน
โสมนัสสหคตังสันติรณจิตตัง หนึ่ง
จิต
ที่
สองสองบอกเลขด้วยเอาไหมหนึ่งจิตสองที่ไต่สวนสาม
ปัญจารมณ์
ที่ดีเพราะว่าสีน้ำเงินเป็นดีไม่แปดดีอย่างเดียวนะ
ที่
ที่ดีสี่
เกิด
เกิดขึ้น
พร้อมด้วยความดีใจ
ดีใจนี่เขาเรียกว่าดีใจของแท้
ของแท้
เดี๋ยวมินเป็นไงแก้ตัวไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้น แปดอ่ะเจ็ดจิตที่ไต่สวนปัญจารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้นแค่นั้นเอง แต่ถ้าคล่องแล้ว ไม่ต้องใส่หนึ่งสองสามสี่หรือห้านะครับก็พูดจากคำแปลภาษาไทยไปเลย จิตที่อาศัยจากวัตถุเห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีเกิดขึ้น พูดอย่างนี้ไปเลยแต่ถ้ายังไม่แม่นยังไม่คล่องก็ใส่จำนวนใส่เลขมาข้างหน้ามันจะได้รู้ว่าเป็นวรรคเลขนี้ต้องแปลเท่านี้เลขนี้ต้องหมายถึงอย่างนี้ หนึ่งจิตสองที่อาศัยสามจากวัตถุสี่เห็นรูปารมณ์ที่ดีที่ไม่ดีหรือดีห้าเกิดขึ้นเนี่ยโยมยินได้ไหม เออแล้วแต่โยมจะเลือกเอาเจ็ดหรือแปดถ้าเจ็ดก็เจ็ดอย่างเดียวที่ไม่ดีถ้าแปดก็แปดอย่างเดียวที่ดี จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เกิดขึ้น จิตที่ทำให้เกิดการยิ้ม
การยิ้มของพระ
เอาเฉพาะสีหรือน้ำเงินนะครับ จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มจิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เกิดขึ้นเนี่ย สีเขียวสองช่วงนะ จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มไปตามลำดับบทเลยนะครับแปลง่ายๆนะ แปลแบบลงไปยังกรเลย <laughs> อ๋อ ตอนนี้ท่านตัดอะไรออกไปเยอะแยะเลยเหลือแค่สามคำ เหลือแค่คำนี้คำนี้แล้วก็คำนี้ <laughs> แต่ถ้าขยายก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ หะสีตุปาทจิตตัง จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เกิดขึ้นเห็นไหมตัวนี้มันหายไปเยอะแต่เรามาแปลบทเต็มๆคือ จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เกิดขึ้นนี่แต่ตัวล่างจะง่ายกว่าไหม แต่ตัวล่างจะง่ายกว่าใส่ตัวเลขให้โยมอินหน่อยไหม หนึ่งสอง สามสี่
ห้า
ห้าเอาห้าเหมือนกันเราตัวนี้นะ หนึ่งจิตสองที่ทำให้เกิดสามการยิ้มสี่ของพระอรหันต์
ห้าเกิด
ห้าเกิดขึ้นเออลงอินเอาวราเกะเอาใส่เข้าไป
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
จิตที่ทำให้
ทำให้เกิดขึ้น
ที่ทำให้เกิด
ทำให้เกิด
ไม่เกิดการ
จิตที่ทำให้เกิดสาม
การยิ้ม
ยิ้มสี่
ของพระอรหันต์
เกิด
เกิดขึ้น
ให้วัดเอาเองนะให้เป็นหนึ่งสองสาม
ตุตะกริยาจิตสามหนึ่ง
อุเบกขาสหคตังปัญจทวาราวัชนะจิตตังจิตที่พิจารณาอารมณ์ทางปัญจทวารเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยสองอุเบกขาสหคตังมโนทวาราวัชนะจิตตังจิตที่พิจารณาอารมณ์ทางมโนทวารเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยสามโสมนัสสะสหคตังหาสิตุปาทจิตตังจิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เกิดขึ้นพร้อมด้วยความดีใจ เวลา